In audio.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลง Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ภายใต้การบริหารงานของ นายหลักเขต มุ่งสันติ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อันเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคนและครองงาน ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ SCQA สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการ คุณภาพมาตรฐานเพื่อการประเมินคุณภาพ ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ IQA Award ปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ OBEC QA และรับโล่รางวัลจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ณ โรงแรมอิงธาร รีสอร์ท จังหวัดนครนายก ปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ นำโดย นายหลักเขต มุ่งสันติ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้เข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย เป็นโครงการในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รุ่นที่ 2 รอบที่ 4 ระดับปฐมวัย ณ อาคารพิพิธภัณฑ์พระราม 9 องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จังหวัดปทุมธานี ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของผู้รับการประเมิน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ผู้บริหารสถานศึกษาได้ริเริ่มพัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเน้นกระบวนการ Active Learning กำหนดให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อ แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล อย่างเป็นระบบ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ซึ่งครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา คิดค้นปรับเปลี่ยนการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ งานบริหารบุคคล งานงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ตามระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา คิดค้น ปรับเปลี่ยน การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาโดยนำอนุบาลศีขรภูมิโมเดล รูปแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ S7 IBSC เป็นนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา คิดค้นปรับเปลี่ยน สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดี 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพ ด้านการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และยังส่งเสริม การสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาคิดค้นปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการ มีการปฏิบัติจริง และมีการติดตามผลการประเมิน การใช้นวัตกรรมการบริหารนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ จัดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งโรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองนอกเขตพื้นที่บริการเป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี การบริหารจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เป็นความท้าทายของครูเป็นอย่างมาก ดังนั้นระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผู้เรียนต้องเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง Active Learning โดยมีครูเป็นโค้ชที่คอยออกแบบการเรียนรู้เพื่อช่วยผู้เรียนให้บรรลุผลได้ ตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ พลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล Transforming Education to Fit in the Digital Era จึงควรมีการวางแผนจัดการ ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ครูและนักเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 ประชุมวางแผน เตรียมการ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC และกำหนดแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก S เร้าความสนใจกระตุ้นให้อยากเรียน A ลงมือทำ ปากพูดมือทำ ตามองสมองคิด P นำเสนอผลงานให้ตราตรึงใจ และ S สรุปและสานองค์ความรู้ 2.2 แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน นิเทศติดตาม การจัดการเรียนรู้เพื่อให้ครูสามารถพัฒนา หรือปรับปรุงพฤติกรรมการสอน ภายในห้องเรียนให้มีประสิทธิภาพ 2.3 ใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC นิเทศติดตามการเรียนการสอน กระบวนการสังเกตการสอน โดยใช้เทคนิค SITMAP-E เป็นการสังเกตการสอนภายในห้องเรียน การให้ข้อมูลแบบย้อนกลับจากการสังเกตการสอนของผู้นิเทศ เน้นการปรับปรุงพฤติกรรมการสอนในห้องเรียน ดังนี้ S Student นักเรียน I Instruction การจัดการเรียนการสอน T Teacher ครู M Material สื่อการเรียนการสอน แหล่งการเรียนรู้ A Atmosphere บรรยากาศ บริบท สภาพแวดล้อม ภาพรวม P Point จุดหรือประเด็นที่น่าสนใจเป็นพิเศษ E Evaluation การวัดผลและประเมินผล 2.4 ประเมินผลการใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมสะท้อนผลการสอนจากการสังเกต เสนอข้อมูลย้อนกลับเกี่ยวกับพฤติกรรมการเรียนการสอน และบรรยากาศในห้องเรียน วิเคราะห์ ปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น 3. ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทายมีดังนี้ 80%ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญา ที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และเลขคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 80%ผู้เรียนระดับชั้นป.1 ถึงป.3 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และมีพื้นฐานการสื่อสารภาษาอังกฤษเหมาะสมตามระดับชั้น 80%ของผู้เรียนระดับชั้นป.4 ถึงป.6 อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น และมีพื้นฐานการสื่อสารภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เหมาะสมตามระดับชั้น ด้านผู้เรียน นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมและสติปัญญา ที่เป็นไปตามวัย ด้านครู ครูมีแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีความรู้ความสามารถในการใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมในการพัฒนา สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน เป็นที่ยอมรับของชุมชน ด้านสถานศึกษา การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้นนั่นเอง จากการทำงานที่กล่าวมาข้างต้น ท่านผู้อำนวยการหลักเขตมุ่งสันติ มีความมุ่งหวัง ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองที่ดีที่จะพัฒนาสังคมต่อไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ